อีกข้อหนึ่งเสมอหรือไม่โปรดฟังบั้งปลาพูดสิ
บั้งปลา
ต้องใช้อะไรบ้างครับ
มีดครับ
คุณไม่คิดอะไรเลยเหรอ คุณเป็นคนร้อยเอ็ดป่ะ
ครับ
ทำไมตอบมีดอ่ะ
ก็บั้งฮะบั้ง
อะไรเนี่ยถูกต้อง
บั้ง
แล้วคุณจะได้เจอกับข้อที่ยากที่สุดของคำถามชุดนี้
แล้วไง
คือข้อนี้
เวลาเหลือเพียบเลยอ้าวข้อนี้เพื่อเป็นแชมป์บั้งไฟพูดสิ
ครับ บั้งไฟฮะ
แล้วบั้งไฟต้องใช้อะไรบ้างครับ
ยากเลยเป็นไง
บั้งไฟใช้อะไรบ้าง
งงนี่งง
บ้างไม่ได้เดี๋ยวมันระเบิด
เพื่อเป็นแชมป์
ครับ
ถูกต้อง
ไอ้อันแพ้เด็กเหรอ
อันนี้ทำไม เวลาแป๊บเดียวชนะแล้วเป็นแชมป์ใหม่เลย
เดี๋ยวผมเอา10เลยฮะ
เอา10เลยนะเก็บอีก100,000ไปด้วยคนที่พูดว่างานนี้ง่ายๆสบายแฮแสดงว่าเขาสบายผมหรือสบายใจเอาพูดสิ
งานนี้ง่ายๆสบายแฮ
เขาสบายผมหรือสบายใจ
สบายใจฮะ
เอาแล้วแฮแปลว่าอะไร
แฮแปลว่าผม
เอาทำไมสบายใจ สบายแฮถูกต้อง เอาละไปต่อไปต่อ
เกลียดท่า
ข้อต่อไปใบตองตึงต้องมีอะไรตึงเปรี้ยไหม
ใบตองตึงต้องมีอะไรตึงเปี้ยไหม มีแล้วกันครับ
เพราะ
มันตึง
ก็เลยต้องตึงเปรี้ย
ครับ
ว่างั้นตึงเปรี้ยไปหมดเลย
ครับ
อ้าวปบมือลงมา ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อะไรใจอะไร
ไม่ต้องตึงเปรี้ย
ไม่ต้องตึงมาก
อาจจะตึงธรรมดาหรืออาจจะไม่ตึงหรือจะนู่นนี่ร่างนะลงมาในฐานะแชมป์มา
ความสามารถระดับนี้เรียกว่าแชมป์แล้วเหรอครับผม
อาร์ต อาร์ตอาร์ตอย่าให้เด็กมันหยาม
ไม่ได้มารายการนี้มา2 ปี ครั้งเนี้ย หนักที่สุดเลย
ไม่เราต้องหาสาเหตุว่ามันเกิดเพราะอะไรอ่ะ
พี่ตามไม่น่าถามครับพี่ มันน่าจะเป็นที่ผมเนี่ยแหละครับ
มาเป็นแชมป์ใหม่ สิริรวมความ ผู้ที่น่ากลัวต้องเป็นอาไทยทั้งแจ็คพอตแตกรถยนต์อะไรต่างๆด้วยนะแล้วมาครั้งนี้อีกมาทำให้ทีมเป็นแชมป์ได้ด้วยลุ้นสายฟ้าแรกมาปุ๊บเป็นแชมป์ใหม่เก็บได้ด้วยไปปริศนาฟ้าแล
เรียกได้ว่าฝีมือไม่ตกจริงๆนะครับคุณอาไทย และพ่อหนุ่มหัวไวกับเพื่อนๆของเขา จะสามารถคว้าเอาสายฟ้ามาครอบครองไว้ได้หรือไม่ ไปลุ้นกันเลย
โอ้โห เอาละเอาละ ไม่เกรงใจแชมป์เขากว่าจะได้มาเลยเหรอฮะอาไทย
ไม่เป็นไรเพราะว่าความสามารถเรามันเยอะจริงๆครับผม
ยักไว้ไม่ได้
มันกักไว้ไม่อยู่ครับผม
แล้วไอ้อะโอ้โหครั้งแรกเลยนะ
ค่ะครั้งแรกค่ะสนุกค่ะ
สนุกด้วยนะ แล้วก็เป็นแชมป์ด้วยนะได้เห็นกันจะๆเลยเป็นยังไง
ครับ
นะคุณแซคอยู่ในทีมนะ
ครับผม
อ้าวมาทางด้านนี้ประสบการณ์อาไทยมาอยู่แล้ว
ครับผม
นะฮะเคยได้ไปแล้วนะครับ
ได้ไปแล้ว1คันครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนแรกที่ได้รถ2คันครับผม
ไม่
เฮ้ย โอเคเอาให้ได้ ตรงนี้จะเป็นสายฟ้าแรกซึ่งไทยก็เคยทำมา
ครับ
ก็สายฟ้า2สายฟ้า3สะสมให้ได้ก็จะกลายเป็นคันนี้นะครับ Toyota a t นะครับรุ่น S เกียร์อัตโนมัตินะครับมูลค่า 635,000 เอาไปให้ได้ สายฟ้าแรกโอกาสของคุณ3คนละ มีผักอะไรบ้างที่เรากินใบของเขาเข้าไปได้สภาวะปกตินะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะพยายามกินมันให้ได้ไม่ได้นะเอาภาวะปกติที่เรากินคุณแซคทานผักไหมฮะ
ครับทานครับ
โอเคดีแล้ว20 ชนิดพร้อมมา
เอาแล้วไง
ไป
ผักชีครับ
ได้ครับ
ผักคะน้าครับ
ได้ครับ
ผักบุ้งฮะ
ได้ครับ ได้ครับคนอื่นครับใครก็ได้
ผักกาดค่ะกะหล่ำปีค่ะผักบุ้งค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ เอาผักบุ้งไปแล้วครับ5คุณแป๊ก
กฐินครับ
ผักกระถินได้ครับ6แล้วไม่ได้ลงก่อน
กะเพราค่ะสะระแหน่ค่ะ
เผาได้ครับสะระแหน่ได้ครับ
ตำลึงฮะ
ตำลึงได้ครับ
กะหล่ำฮะ
ไปแล้วไปแล้วไป
กะหล่ำม่วงฮะ
ไม่ไปกลุ่มกระหล่ำก็ให้อย่างเดียว
อ๋อโถ มันมีหลายสีอะ
แต่ให้ไปลงสีเหลืองสีเขียวสีแดง
ผักกาดขาวอะ
ไปแล้ว
โอ้ผักกาดม่วง
กลุ่มประกาศก็ได้อันเดียว
มันมีตั้งหลายสีอะ
กลุ่ม คนอื่นขึ้นมาตอนนี้ได้9มันเยอะมากเข้าไปในครัว
ชะอมอะ นี่เอาแล้ว
10 10 10ครึ่งทางครึ่งทางเข้าไปในตลาดเลย
ฝรั่งอะ
ฝรั่งอะไร
ใบฝรั่ง
เอาเป็นพวกผัก
หน่อไม้ฝรั่ง
ใบเขานะ
ได้ออกใบไม่ได้
ใบเขานะไม่ใช่อะไรกินได้ เหม็นอะไรให้คุณแซคเหม็นอะไรอยู่ไม่ใช่ใช่ไหมเอาคิดอยู่คิดอยู่อย่าหยุดเดี๋ยวอุปทานหมู่หยุด
เอาแล้วไง
หมดเวลา เดี๋ยว ปกติทานผักก็มาฮะคุณอาไทย
ทานนะ
กินผักไหมคุณไอซ์แล้วชอบทานอะไรฮะ
กะหล่ำค่ะ
อ๋อตอบไปแล้วคุณกินอะไรคุณอาไทย
พี่ผมกระถินคำเดียวแล้วยืนนิ่งเลยพี่ ได้กระถินแล้วดีใจแล้วยืนนิ่งเลย
ยืนอยู่ริมรั้วได้เลยอ้าวพวกเรากินผักอะไร กวางตุ้ง โอ้โหโอ้โห
โอ้โหระพาด้วย
โหระพาแมงลัก อะไรอีกอะไรอีกอ่ะ
เต็มไปหมดเลยอะ
ฮะ
ผักเหลียง
ใบยอใบยอใบยอได้
ใบยอ
อ๋อครับ
ใบยอ
ก็เยอะนะ
เยอะสิ
นึกไม่ออก
อะไรอีก จากนี้ไปก็พืชผักสวนครัวเข้าไปปลูกที่บ้านเลยเอาขึ้นมานะครับปรบมื จะเป็นแชมป์ต่อไปไหม
เป็นครับ
โอ้ยพูดเล่นเราเป็นจริงทุกที
ครับผม
ตามไปเชียร์นะครับให้เป็นแชมป์ต่อไปให้ได้เลยเอาปริศนาฟ้าแลบ
พลาดสายฟ้าไปอย่างน่าเสียดายแบบนี้ทีมแชมป์ใหม่จึงขอกลับไปฝึกซ้อมกันยกใหญ่และเปิดทางให้กับศึกระหว่างตลกรุ่นใหญ่และนักร้องรุ่นใหม่ได้ออกมาฟาดฟันกันจะมันขนาดไหนพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ
ปริศนาฟ้าแลบจะตอบได้ไหม ปริศนาฟ้าแลบจะทำอะไร ปริศนาฟ้าแลบจะยากไหม
อันนี้ดิมือขึ้นมือขึ้น มือ
ต้องเปิดดู ช่อง 23
ปริศนามาแล้วจะยากไหม ปริศนาฟ้าแลบจะตอบได้ไหม โอ้ยเมื่อไหร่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 มึงจะหยุด
อ้างอิงถึงนักคอมหน่อยได้ไหม
ได้โอ้ย
เป็นคนยังไงนิสัยยังไงหน้าตาเป็นยังไงฐานะเป็นยังไง
สมัยก็ยังมีชีวิตอยู่นี่โอ้ยเป็นคนที่สุดยอด
ฮะ
นักคอมอยู่นี่
แล้วเขาไม่รู้ปกสวรรค์ไหมเหรอ
มึงบ้าหรือเปล่ากูยังไม่ตาย
ใครยังไม่ตาย
กูนี่แหละ
เอาให้แน่นะตายยัง
ยัง
เอาดีๆนะ
กูตายยัง
บอกแล้ว
ไปดูนี่นะอยู่ที่รถป่ะน่ะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยว นาคอมฟันออกปากโรเบิร์ตควันออกปากใครรู้สึกหนาว
ต้องเป็นพี่เบิร์ด เพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยมันจะมีไอออกจากปากนี้
คุณเคยเห็นเหรอว่าควันออกจากปากเขา
เวลาเขาเปิดแอร์
อ๋อ
มันก็จะหนาว
ของพี่ไม่หนาวแต่
หนาว
ครับผม
เขาหนาว
อ๋อเห็นเลย
แต่ควันขโมงอะทั่วห้องเลย
หนาวมากครับผมวัดพระพุทธบาทวัดพระบาทน้ำพุวัดไหนอยู่จังหวัดเดียวกับวัดถ้ำกระบอก
ถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันผมว่าพระพุทธบาทพระบาทน้ำพุ
วัดอะไรวัดอะไร
พี่วัดอะไร
ไม่มึงเอาวัดจากกูไหม